บ่ผูกกับเขาแต่เอาไปปลูกไม้มันกินได้
แล้วแล้ว กู
หอม
กู
อยู่
เชื่อไหม
แล้วก็ในวันนี้อยู่กับเกมผี เสียใจเหรอไม่มีคนอยู่ด้วย เอา
จับสามตัวจัดการ
เออ
ไก่ใหญ่มาบ่เรื่องบ่บ่
What the fuck กุญแจไปไหน
บ่จำแล้ว
ไม่นอนไหน
อ้าวครั้งแรกมันนอนอยู่ต้น
โอ้
ต้องเอาไป
นี้ต้น
ขาม
ฟืนมา
นี้
ไปฟ้องพุ่น
มันขามไปฟัง
เออ
ต้องเอาฟืนกับกันมา
หมาแล้วมันยืนฟังมึง
เออ
ว่าไอ้สองตัวนี้มันเล่นได้ง่าย
มาได้ไหน
จัก
ไก่อะไรซื้อบ้าน
อ๋อชื่อของบ้านนี้เพียง
อ่ะอ่ะ จะโวยให้นะเปิดไม่ติดเนี่ย
ซื้อบอกไอ้เทพมาสองตัวสามร้อยห้าสิบ
ประเทศ
โอ้โห
ตัวละห้าสิบบาท
ยิง ยิงเดือดสามสี่ตัว
โลละร้อย
คงยิงยิงสองโต โตหนึ่ง โตหนึ่ง
หายหายงูเหลือม
ฮ่าหมูป๋องอยู่
อืมก็มันงูเหลือมก็
ไป
เกมเปิดไม่ได้
ตักตักตัก
เอา
ไป
ขออนุญาตนะครับ
หัว ลงไป
คือเราไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอแล้วเราดูไม่ได้
ยิงเป็น
ขออนุญาตเพิ่มเสียงสุดนะ
ยิงชัดชัด
อ๋อ
ดูห้างนี้
เดี๋ยวนะ
โอ้
เสียงอะไร
ไก่ผมตัว
ไก่
กู
เบ่งยังนา
มีน้อยป๋องเฮ็ด
ไม่ใช่ใช่ไหม
โลเดียวนะ
ไม่ใช่อย่างที่เราคิดใช่ไหมทุกคน บอกเราที
หมา จุนเอาไหมเฮ้ย
บอกเราทีว่าไม่ใช่ บอกเราทีเรากลัวมาก อืม
มันเห็นไก่หมอเนี่ยตัวใหญ่เลยไก่ประเทศ
เสียงเพลงแสดงเราเหรอ
เออไง
ก็ประมาณนี้เปิดไว้สองห้อง
เขาเนาะ เป็นงานไงก็
ขาวมันงาม
เป็นก็คนงานนั่นแหละ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เราไม่ได้ยินอะไรเลยขอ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 มุดก่อน
ไก่ ไงไงทั้งนั้นได้
คิดที่ใช้เต่าแล้วนะ
เราไม่ได้ยินเสียงเท้า
นะ ลองไป
นี่ของเขา
ลองพูดในขึ้นไปอูเขานะ
เลยสักนิดหนึ่ง
มันออกไปมันออกไปห้าเขา
แล้วเมื่อกี้เจอห้อง